ชื่อตอน เกษตรยุคใหม่ สมุนไพรไล่แมลง สูตรทำเองง่ายๆ ป้องกันศัตรูพืชแบบธรรมชาติ 100%เป้าหมายการเรียนรู้ เรียนรู้การทำสารไล่แมลงจากสมุนไพรใกล้ตัว เพื่อลดการใช้สารเคมีในการเกษตรและรักษาสิ่งแวดล้อม ความเป็นมาและความสำคัญ ในอดีต เกษตรกรใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืช โดยใช้สมุนไพรต่างๆ ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยต่อทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และระบบนิเวศ แต่ปัจจุบันการใช้สารเคมีกำจัดแมลงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย แม้จะสะดวกและรวดเร็ว แต่ก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างมาก ดังนั้น การหันกลับมาใช้สมุนไพรไล่แมลงจึงเป็นทางเลือกที่ยั่งยืนกว่า เนื้อหาหลัก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทำสารไล่แมลงจากสมุนไพรแบบง่ายๆ ทำเองได้ที่บ้าน ป้องกันศัตรูพืชได้จริง และที่สำคัญคือปลอดภัย 100%จุดที่ 1 ทำไมต้องสมุนไพร ลองนึกภาพสวนผักของเราที่เต็มไปด้วยผักสดกรอบน่ากิน แต่กลับมีแมลงตัวร้ายคอยกัดกินทำลายอยู่ตลอดเวลา การใช้สารเคมีอาจจะกำจัดแมลงได้ทันที แต่สารเคมีเหล่านั้นก็ตกค้างในผักที่เรากินเข้าไปด้วย แถมยังทำลายแมลงที่เป็นประโยชน์ต่อระบบนิเวศอีกต่างหาก สมุนไพรจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่า เพราะมีสารที่แมลงไม่ชอบ กลิ่นฉุนของสมุนไพรจะช่วยขับไล่แมลงออกไปจากพืชผักของเราได้อย่างอ่อนโยน ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยง จุดที่ 2 สมุนไพรไล่แมลงยอดนิยม มีสมุนไพรหลายชนิดที่มีคุณสมบัติในการไล่แมลงได้ดี เช่น ตะไคร้หอม ใบสะเดา ข่า กระเทียม พริก และขมิ้น แต่ละชนิดก็มีกลิ่นและสารที่แมลงไม่ชอบแตกต่างกันไป เราสามารถเลือกใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในบ้าน หรือหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาด จุดที่ 3 สูตรทำสารไล่แมลงง่ายๆ สูตรที่ 1 น้ำหมักตะไคร้หอม นำตะไคร้หอม 1 กิโลกรัมมาสับให้ละเอียด แล้วแช่ในน้ำ 5 ลิตร หมักทิ้งไว้ 7-10 วัน กรองเอาแต่น้ำมาใช้ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สูตรที่ 2 น้ำสกัดใบสะเดานำใบสะเดา 1 กิโลกรัมมาตำให้ละเอียด แช่ในน้ำ 5 ลิตร หมักทิ้งไว้ 1 คืน กรองเอาแต่น้ำมาใช้ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สูตรที่ 3 น้ำพริกแกงไล่แมลง นำพริกแห้ง กระเทียม ข่า ตะไคร้ มาโขลกให้ละเอียด ผสมกับน้ำ แล้วนำไปต้มให้เดือด ทิ้งไว้ให้เย็น กรองเอาแต่น้ำมาใช้ ฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง สูตรทั้งหมดนี้สามารถปรับเปลี่ยนปริมาณได้ตามความเหมาะสม และควรทดสอบกับพืชบางส่วนก่อน เพื่อดูว่าพืชชนิดนั้นๆ มีอาการแพ้หรือไม่ จุดที่ 4 เคล็ดลับเพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของสารไล่แมลง เราสามารถเติมน้ำส้มควันไม้ หรือน้ำยาล้างจานเล็กน้อยลงไปได้ น้ำส้มควันไม้จะช่วยไล่แมลงและป้องกันเชื้อรา ส่วนน้ำยาล้างจานจะช่วยให้สารไล่แมลงเกาะติดกับใบพืชได้ดีขึ้น ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองจินตนาการว่าเราปลูกผักกาดขาวไว้ในแปลง แต่พอเริ่มออกใบกลับมีหนอนมากิน เราก็แค่ทำน้ำหมักตะไคร้หอม แล้วฉีดพ่นให้ทั่วต้นผักกาดขาว เพียงเท่านี้หนอนก็จะหนีไปไม่มากัดกินผักของเราอีกต่อไป สรุปจุดสำคัญ การใช้สมุนไพรไล่แมลงเป็นวิธีที่ปลอดภัยและยั่งยืนในการป้องกันศัตรูพืช เราสามารถทำสารไล่แมลงได้เองง่ายๆ จากสมุนไพรใกล้ตัว ช่วยลดการใช้สารเคมีและรักษาสิ่งแวดล้อม แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เราสามารถนำความรู้เรื่องการทำสารไล่แมลงจากสมุนไพรไปใช้กับพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ หรือแม้แต่ต้นไม้ใหญ่ในบ้านของเรา นอกจากจะช่วยป้องกันศัตรูพืชแล้ว ยังช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดี และเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการทำเกษตรแบบปลอดสารพิษนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ